สวัสดีค่ะ วันนี้ All About Cactus Channel by Anne ขอออกนอกเรื่องของแคคตัสสักวันหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงโฮย่าจักรพรรดิ เนื่องจากว่าตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่มีประโยชน์ ดอกสวยค่ะ จะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ติดตามชมเลยค่ะโฮย่าจักรพรรดินี้เป็นไม้เลื้อยอิงอาศัยนะคะ ซึ่งมีดอกใหญ่ที่สุดในบรรดาโฮย่าทั้งหลายแหล่ เสน่ห์ของเขาก็อยู่ตรงรูปร่างของดอกนี่แหละค่ะ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ Hoya imperialis Lindl และก็มีชื่อสามัญหลายชื่อเลยนะคะ เช่น Hoya imperialis flower จากคำว่า Imperial ซึ่งแปลว่าจักรพรรดินั่นเองนะคะ หรืออาจจะเรียกว่า Wax plant Wax flower ก็ได้ หรือ Waxvine Star Orchid ได้หมดเลยนะคะ จากรูปร่างของดอกเขานั่นเอง ซึ่งดอกของเขาเนี่ยจะมีกลีบแข็ง แล้วก็เป็นมันเหมือนกับขี้ผึ้งเลยค่ะ สำหรับเจ้าโฮย่านี่ก็อยู่ในวงที่ชื่อว่า Apocynaceae นะคะ genus ก็คือโฮย่าต้นกำเนิดของเขาก็มาจาก Southeast Asia นั่นเองนะคะ แถวๆประเทศมาเลเซียสิงคโปร์ค่ะ อย่างต้นนี้ปลูกแขวนนะคะ แต่เขาก็จะเลื้อยเกาะตามกิ่งของแก้วเจ้าจอมขึ้นไปนะคะ ออกดอกข้างบนสวยงามค่ะ เขาจะยาวได้เกินกว่า 3 เมตรอีกนะคะ ถ้าเราไม่ให้เขาเลื้อยตามต้นไม้ก็อาจจะใส่กระถางแล้วก็ทำร้านให้เขาเลื้อยไปเลื้อยมาอยู่ก็ได้นะคะ ค่ะมาดูใบกันบ้างค่ะ ใบจะออกในลักษณะตรงข้ามกัน ลักษณะของใบจะเป็นรูปไข่ปลายแหลม ขอบจะเป็นคลื่นๆนะคะ ยาว 4 นิ้วกว้าง 2 นิ้ว สีจะเขียวสดเลยล่ะค่ะ มาดูดอกนะคะ ดอกเนี่ยจะออกเป็นกลุ่มเหมือนกับร่มที่กางออกมา โดยจะมีดอกย่อยทุกๆดอกเนี่ยจะออกจากซอกใบในจุดเดียวกันนะคะ ทุกดอกจะมีก้านดอกยาวเท่ากัน ลักษณะจึงมองดูคล้ายๆกับซี่ร่มที่กางบานออกมานะคะ เวลาดอกบานอาจจะบานจากตรงกลาง หรืออาจจะบานจากขอบเข้าไปก็ได้ เหมือนกับพวกดอกพลับพลึงหรือนมตำเลียพวกนี้ค่ะ กลีบดอกจะมีลักษณะแข็งเป็น5แฉกนะคะ แล้วก็เป็นมันทีเดียว สีก็คือสีแดงเลือดนกหรือที่เราเรียกว่าสีมารูนนะคะ แล้วก็จะตรงกลางก็จะมีมงกุฎเป็นสีขาวครีมนะคะ ตรงมงกุฎนี้แหละเป็นที่อยู่ของเกสรตัวผู้ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 5 อันด้วยกัน จะอยู่ระหว่างมงกุฎแต่ละแฉกเนี่ยค่ะ ส่วนเกสรตัวเมียนั้นจะอยู่ตรงกลางของมงกุฎเลย อันนี้เป็นเสน่ห์ของเขานะคะ ดอกจะบานได้ 7-10 วันเลยนะคะ มีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นเครื่องเทศ จะได้กลิ่นตอนเย็นๆค่ะ สำหรับก้านดอกนี้อย่าไปตัดนะคะ เพราะว่าดอกสามารถออกซ้ำในที่เดิมๆได้อีกนะคะ ค่ะทีนี้เรามาขยายพันธุ์ การขยายพันธุ์อาจจะใช้วิธีการผสมเกสร ถ้าออกดอกอีกครั้งหนึ่งจะผสมเกสรให้ดูนะคะ หรือไม่อาจจะตัดชำใบหรือชำกิ่งก็ได้ค่ะ วันนี้จะใช้วิธีการชำใบนะคะ เราก็เลือกตัดใบที่ มีความสมบูรณ์พอสมควรนะคะ อุปกรณ์ก็คือ ขวดน้ำ 6 ลิตรค่ะ ก็เอาฉลากออก แสงจะได้ส่องถึงโดยรอบนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกรีดเปิด 3 ด้านนะคะ ในระหว่างที่กรีดนี้จะพูดถึงเรื่องของการดูแลนะคะ เจ้าต้นโฮย่านี้ชอบดินที่มีอินทรีย์วัตถุนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกก็ใส่พวกเปลือกไม้ พวกถ่าน มะพร้าวสับ แล้วก็เพอร์ไลท์ลงไปด้วยนะคะ เขาชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะคะ เพราะฉะนั้นดินจะต้องระบายน้ำได้ดี แล้วก็อาจจะรดน้ำได้สัปดาห์ละ 3-4 ครั้งเลยค่ะ สัมผัสดูหน้าผิวดินนะคะว่าถ้าหน้าผิวดิน แห้งก็คือรดน้ำได้ ให้ปุ๋ยกล้วยไม้ค่ะ เดือนละครั้ง แล้วก็อยู่ในที่ที่รำไรนะคะ แต่มีแดดส่องได้นะคะ มิฉะนั้นจะไม่ออกดอกค่ะ เอาละค่ะ อันนี้พอเราเปิดได้3ด้านแล้วนะคะ เราก็จะเจาะรูทางด้านล่าง เพื่อให้น้ำระบายออกไปได้บ้างนะคะ เวลาเจาะรูนี่ถ้าเรามีเครื่องเจาะก็ใช้นะคะ ถ้าไม่มีก็อาจจะใช้ธูป เจาะก็ได้นะคะ หรือของมีคมที่เรามีอะค่ะ เจาะเพื่อให้น้ำระบายได้เท่านั้นเอง รูก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่นะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ทรายค่ะ ใช้ทรายหยาบ หรือถ้าใครมีดินอะคาดามะก็ใช้ดินอะคาดามะได้นะคะ ซึ่งจะดีกว่าทรายด้วยซ้ำไป ค่ะเราก็ใส่ไปพอสมควรนะคะ ปาดให้เรียบแล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ จากนั้นเราก็เจาะรู เพื่อที่จะเอาใบก้านใบที่เราเก็บมานะคะ ฝังลงไป ค่ะ เสียบลงไปอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะมีใบที่ มีก้านใบติดมานะคะ กับ จะมีบางส่วนที่เราจะตัดเอาก้านเข้ามาด้วยค่ะ เสียบลงไป ค่ะ พอครบแล้วก็ปิดให้เรียบร้อยค่ะ ติดสกอตเทปให้หน่อยกันกระเดิดนะคะ อันนี้ก็คล้ายๆกับวิธีการ ที่เรียกว่าระบบปิดนะคะ เพราะว่าเราจะอาศัยไอ้น้ำที่เขาระเหยขึ้นมาตกลงไปดูแลตัวเขาเองค่ะ เราก็จะวางไว้ในที่ร่มนะคะ หรือที่รำไรก็ได้ค่ะ ประมาณ 20 กว่าวันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามา ถอดออกดูนะคะ อันนี้ 20 วันพอดีค่ะ ขยับเขานิดนึงเพื่อให้เขาหลุดจากทรายได้ง่ายๆนะคะ ค่อยๆดึงขึ้นมาหรืออาจจะเอาอะไรค่อยๆแคะขึ้นมาก็ได้ เห็นนะคะ รากออกแล้วค่ะ แต่ละอันอาจจะออกรากไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของใบด้วย นะคะ อันนี้เอากิ่งมาด้วย ก็จะออกรากดีนะคะ เดี๋ยวลองดึงสัก3อัน โอ้ อันนี้เยอะเลยค่ะ นี่แสดงว่าใบสมบูรณ์มากเลย เดี๋ยวจะลองล้างน้ำให้ดูนะคะ จะเห็นว่ารากก็สมบูรณ์ดีนะคะ ถามว่าถ้าเอาไปแช่น้ำเฉยๆจะออกรากไหม เขาก็ออกค่ะ แต่จะออกช้าแล้วก็ไม่สมบูรณ์เท่า เพราะฉะนั้นใช้ทรายหรือดินอะคาดาม่าจะได้ผลดีค่ะ จากนั้นเราก็เอาไปปลูกตามปกติได้เลยนะคะ อย่าลืมใช้ ดินที่มีอินทรีย์วัตถุแล้วก็มีความโปร่งสามารถระบายน้ำได้ดีนะคะ ไม่นานก็จะได้ชมดอกสวยๆค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืม ช่วยติดตามชมกันต่อไปนะคะ จะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน สำหรับวันนี้ All About Cactus Channel ขอสวัสดีไปก่อนค่ะ